อ่ะ ถัดไปคำนี้เนาะ ขอโทษที่รบกวนค่ะ อันนี้ต้องอธิบายความหมายนะ เมื่อกี้บอกแล้วไง เวลาจำไวยากรณ์ ไม่ใช่ เวลาจำสำนวนสำเร็จรูปเนาะ ต้องจำฉากการใช้งานด้วยนะ สื่อความหมายยังไงให้จำฉาก มันจะได้จำง่ายนะคะ ฉากนี้ขอโทษที่รบกวนนะคะ ให้นึกถึงเวลาที่เราเปิดประตูเข้าอาณาจักรคนอื่น ทุกคน นึกถึงฉากที่เราเปิดธรณีประตูเพื่อเข้าอาณาจักรของใครสักคน อย่างเช่น เราไปเยี่ยมเพื่อนเรา มันอยู่คอนโดใช่ปะ เข้าไปในห้องเขาเงี้ย เปิดประตูเข้าไปปุ๊บ ต้องพูดสำนวนนี้ โอจามะชิมัส โอจามะชิมัสึ ตัวมัตสึมัตสึตัวนี้นะ เวลาออกเสียงไม่ต้องออกเสียงมัตสึมัตสึ ไม่ซึไม่ต้องออกเสียงดังนะ ซึไม่ต้องออกเสียงดังนะ บางตำราเขาจะไม่เขียนตัวแบบนี้ บางตำราเขียนแค่นี้ด้วยซ้ำ เพื่อให้รู้ว่าตัวซึ ตัวอุอะ ตัวอุตัวเนี้ย มันแทบไม่ออกเสียงเด้ออะไร